สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับช่อง KHAK Channel นะฮะ วันนี้เราห่างหายกันไปนานหลายเดือนเหมือนกันเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาครับทุกคน แล้วก็ที่จอดรถไม่อำนวยด้วย วันนี้มีงานซ่อมมานะครับ เดี๋ยวมา ดูที่งานเลยครับผม เป็นคันเกียร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนไว้พอดี มันหลุดครับ เพราะเนื่องจากว่าอากาศเมืองไทยเรามันร้อนนะฮะทุกคน พลาสติกด้านใน ที่เป็นเกลียวเนี่ยนะฮะ แตกครับผม ทำให้ผมใส่เกียร์ถอยไม่ได้นะครับ ดังนั้นผมจะมาเปลี่ยนนะฮะ มาดูเครื่องมือและอุปกรณ์เรานะครับผมก็จะมี ไขควงก๊อกแก๊กนะครับ แล้วก็ไขควงแบน แล้วก็จะมีคันเกียร์ตัวใหม่นะครับ อันนี้ผมสั่งจากกลุ่มของ aveo นะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมายก กล่องใส่สัมภาระเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อนกล่องออกไปด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกล่องที่ซื้อมา แยกไม่ได้ติดตัวรถมานะครับ มันจะมีสลักอยู่สองตัวนะทุกคน แล้วก็ใช้ครีมดึงสลักออกเลยนะครับ เป็นสลักสองตัว ใครที่เคยแกะอยู่แล้ว แกะรถตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วก็เลื่อนข้ามได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ดึงถอยกลับไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ยกขึ้นได้เลยนะครับผม จากนั้นเราก็มาขันน็อตสี่ตัวนะครับทุกคน แล้วก็เปิดฝาขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะมีน็อตด้านล่างอีกนะครับ ในกล่องจะมีน็อตอีกนะครับ สี่ตัวนะครับ ตัวนี้มันเป็น ของแปลงนะครับเน้นรูน็อตแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคน ถ้าไม่ได้แปลงกล่องใส่สัมภาระก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ พอเราขันน็อตเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นได้เลยครับทุกคน ยังไม่หมดนะครับ ก็จะมีน็อตด้านล่างอีกหนึ่งตัวนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำการแกะด้านหน้านะครับ ที่ล็อกกับคอนโซลตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับ ข้างละหนึ่งตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับ กล่องน็อตเราต้องหา สัมภาระเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะหายเนาะ ส่วนคันเกียร์เนี่ยเราก็ดึงหนังออกเลยนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ระวังสปริงดีดด้วยนะครับ จะมีสปริงด้านบนนะครับ ใช้มือกดไว้นะครับ แล้วเราก็แกะตัวหนังหุ้มเบรกมือนะครับทุกคน ครับ ถอดออกได้เลยนะครับ ระวังสายไฟด้วยนะทุกคน ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ยกขึ้นนิดนึงแล้วดึงออกด้านหลังนะครับ เรียบร้อยครับผม ครับผมหลังจากที่เราถอดคอนโซลกลางออกแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการถอด คันเกียร์นะครับ เขาจะมี อ่ามีแกนเหล็กด้านล่างนะครับ ตรงปลายไขควงผมเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีสปริงล็อกด้านบนนะครับสองตัวนะครับ วิธีหลักการการถอดก็ง่ายๆนะครับ ใช้วิธีการดันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดันให้ดูนะครับ เราใช้วิธีการดันดันข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับทุกคนแล้วก็จับคันเกียร์ไว้นะ เห็นปลายไขควงผมใช่ไหมครับ กดเลยนี่ครับ นะพอเรา ดันเขาออกมาแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยเขาก็จะหลุดมาแบบนี้ แล้วเราก็ใช้เขี่ยมาได้เลยครับ นี่ เรียบร้อยครับแล้วก็ดึงคันเกียร์ขึ้นได้เลยนะทุกคน นี่ครับ ก็เป็นคันเกียร์ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับแต่ตัวใหม่เนี่ยเราต้อง ทาจาระบีก่อนนะครับทำความสะอาดตัว แกนตัวเก่าให้สะอาดเรียบร้อยก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมไม่มีจาระบีนะทุกคนเดี๋ยวผมจะริมมาจากตัวเก่านี่แหละใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพอใช้งานได้ว่างๆค่อยไปซื้อนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาทำความสะอาด ตัว แกนคันเกียร์ก่อนนะครับจริงๆถ้า ใครถนัดการที่จะแกะในช่องแคบๆก็ไม่ต้องถอดคอนโซลกลางก็ได้นะครับ แต่พอดีมือผมใหญ่ครับเกะกะก็ต้องถอดออกให้หมดนะครับจริงๆเราไม่ต้องถอดก็ได้ เราเปิดแค่ช่วงบนแล้วก็ใช้ไขควงดันด้านล่างได้เลยนะครับ ด้วยผมไม่เคยทำด้วยแล้วครับทุกคนอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำความสะอาดตัวคันเกียร์เดิมก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนประกอบครับผม ครับผมหลังจากที่ทำความสะอาดคันเกียร์ตัวที่เราจะใช้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมก็ไม่มีจาระบีนะทุกคน ไม่สะดวกไปซื้อเนาะก็เดี๋ยวใช้ตัวเดิมนี่แหละครับ แก้ขัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันไหนผ่านร้านค่อยแวะซื้อนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ครับทุกคนยังใช้ได้ยังหล่อลื่นได้ดีอยู่นะครับ ก็ทาจาระบีนะครับทาบริเวณที่เป็นขอบยางนะครับขอบพลาสติกเป็นยางนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราทาจาระบีเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการเอาคันเกียร์ตัวใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับแต่จะมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับกันพลาดเนาะทุกคน คือตัวคันเกียร์รถเนี่ยนะครับงออยู่นิดนึงตรงบริเวณนี้นะครับเขาไม่ได้ตรงนะครับดังนั้นเวลาที่เราใส่นะครับให้เรา ให้เราสังเกตบริเวณนี้นะครับทุกคน ของคันเกียร์รถนะเขาจะมี ตัวก้ามปูอยู่นะครับ ให้เราหันก้ามปูมาตรงบริเวณนี้นะครับ ให้ลงฝั่งนี้นะครับ กันพลาดเนาะบางคนอาจจะรู้แต่ผมไม่อยากปล่อยผ่านนะครับ เราก็มาทำการใส่เข้าไปเลยนะครับลงร่องเดิมนะครับผม ดันลงเข้าไปเลย นะครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ทำการใส่ตัวแกนล็อกได้เลยนะครับ เนี่ยด้วยมือผมใหญ่นะครับผมจะทำลำบากนิดนึงนะทุกคน ครับ แล้วก็โยก คันเกียร์หามุมนะครับหารูโอเคเข้าแล้วก็ดันให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับพอสุดแล้วเนี่ยเราจะต้องมาดันตัวกิฟตัวนี้นะครับเข้ามาล็อกกับตัวแกนเหล็ก นะครับ วิธีของผมก็คือจะใช้ตัวไขควงอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน มาวางไว้ เพื่อเป็นตัวล็อกให้มันมุมแคบลงนะครับแล้วก็ใช้ปลายไขควงแบนนะกด กดตรงตัวสปริงนะครับ นะฮะ ก็จับคันเกียร์ไว้มือหนึ่งนะครับก็กดเข้าไปเลยเนี่ยเรียบร้อยนะครับเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ทำการตรวจเช็คนิดนึงนะครับว่าแน่นดีหรือเปล่านะครับ แน่นแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆมันแกะไม่ยากครับทุกคนถ้าเกิด ใครที่ ถนัด กับการทำงานในช่องแคบๆได้ก็จะดีครับไม่ต้องแกะคอนโซลกลางได้ครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับแล้วก็มาทำการเช็คเกียร์ถอยนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ทำการกด ล็อกคันเกียร์ขึ้นแล้วก็ดันเข้าเกียร์ถอยได้เลยนะครับเกียร์ถอยเนี่ยจริงๆกลไกเขาจะมีแค่นี้ครับ ตรงรูช่องว่างบริเวณนี้นะครับเขาจะมีร่องรับกันแค่นั้นเอง เนี่ย เรายกเพื่อยกเพื่อให้ตัวแกนตัวเนี้ย ข้ามตัวนี้มาแค่นั้นเองนะกลเกียร์ถอยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับโอเคก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเราก็มาทำการประกอบคืนได้เลยแต่ก่อนอื่นนะขออนุญาตรีวิวเลยนะครับเพราะว่าได้แกะแล้วนะครับดูตัวที่ผมทำการซ่อม เกียร์รอบที่แล้วนะครับ ตัวท่อ พี วี ซี เนาะคลิปเดิมๆนะครับส่วนใครที่มีปัญหาเหมือนอย่างผม นะครับตัวพลาสติกแตกเราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับวิธีการทำอยู่ในคลิปเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับผม จริงแล้วถ้าใครมีเทคนิคหรือว่ามือเล็กนะครับสามารถทำในช่องแคบได้ตัวด้านข้างของตัวคอนโซลกลางนะครับเขาจะสามารถเปิดได้นะทุกคนเนี่ยครับ สามารถดันไขควงเขาได้เลยนะครับ แต่ตัวผมเองยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับก็เลยใช้วิธีการรื้อดีกว่าเพราะว่า จะได้ดูอย่างอื่นด้วยนะครับ เมื่อสักครู่กล้องมันร้อนนะทุกคนมันตัดนะครับแล้วก็มาประกอบตัวเล็กเข้าไปนะครับ ก็ทำการดันแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่า แน่นดีหรือเปล่านะครับผมไม่งั้นเวลาเราขับไปจะมีเสียงออดแอดนะฮะ ก็เป็นนั้นเรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็ ตัวเดิมนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ทิ้งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะ หาสั่งตัวแกนด้านในตัวนี้ใหม่ครับ เอามาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะมันยังใช้งานได้ปกตินะครับ ดังนั้นก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ สิ้นสุดลงแล้วครับผม กับการเปลี่ยนคันเกียร์รถนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ รับชมคลิปวิดีโอของผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอดีๆ กับปัญหาของเจ้า aveo นะครับสำหรับวันนี้ต้องจากกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ